สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวรถสกูตเตอร์อิตาลีรุ่นใหม่ในประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ กับ Malaguti Madison 150 ซึ่งผมก็ได้ทำ preview รวมไปถึงทำรีวิวแบบ First Impression ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้ และแน่นอนว่าด้วยราคาที่น่าสนใจของมันเทียบกับรถจากฝั่งญี่ปุ่นในคลาสเดียวกันก็ต้องถือว่าทำให้หลายคนหนักใจที่จะเลือกเป็นอย่างมาก ดังนั้นในวันนี้ผมจึงขอมาทำ compare ระหว่าง Malaguti Madison 150 กับ Yamaha NMAX 155 กันก่อนครับ หลังจากที่ประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนผมได้ทำเปรียบเทียบสเปคกับตัว GPX Drone ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูการเปรียบเทียบกับตัวโดรนก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้อีกครั้งหนึ่ง และในคลิปหน้าครับไว้ผมจะมาเปรียบเทียบกับตัว PCX 160 กันอีกหนึ่งครั้ง ดังนั้นในวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะขอมาเริ่มที่การเปรียบเทียบกับ NMAX 155 กันก่อนเลย อันดับแรกครับแน่นอนเราเริ่มกันที่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เลย Malaguti Madison 150 ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ SOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบจะอยู่ที่ 149.3 ซีซี โดยมีขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ 57.3 คูณด้วย 57.9 มิลลิเมตร ด้านของ NMAX 155 ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ SOHC 4 วาล์วแล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันครับ แต่จุดเด่นของค่ายส้อมเสียงก็คือเขามาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA และมีความจุกระบอกสูบที่มากกว่ารถรุ่นอื่นๆ ตามชื่อรุ่นตัวเลขเขาเลยคือ 155 ซีซี จากขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชัก 58 คูณด้วย 58.7 มิลลิเมตร ด้านของกำลังสูงสุด Madison 150 ไม่ได้มีการเคาะระบุออกมาครับ ขณะที่ NMAX 155 จะมีกำลังอยู่ที่ 15.4 แรงม้าแบบ PS ที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 13.9 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งในจุดนี้แม้ว่า Malaguti จะไม่ได้เผยสเปคในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ แต่ผมก็เชื่อว่า NMAX 155 มีพละกำลังที่มากกว่า เพราะเนื่องจาก CC ที่มันมากกว่ารวมไปถึงสมรรถนะที่การันตีในเครื่องบล็อกนี้มาแล้วหลายรุ่นด้วยกัน ร่วมกับที่ผมเคยขี่ทั้ง NMAX 155 แล้วก็ madison 150 มาแล้ว เรื่องความแรงอันนี้ยืนยันครับว่า NMAX 155 เขาแรงกว่าแน่นอน ขยับมาต่อกันในส่วนของระบบกันสะเทือนกันบ้างครับ Madison 150 จะใช้โช้คหน้าเป็นแบบตะเกียบคู่หัวตั้ง ด้านหลังจะเป็นโช้คคู่ที่ปรับ preload ได้ 5 ระดับ ฝั่งของ nmax 155 ครับ ด้านหน้าก็เป็นโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้งเช่นกันครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นโช้คคู่สปริง จากสเปคก็ต้องบอกว่ามันดูไม่หนีกันเท่าไหร่ครับ แต่จากที่ได้ขี่จริงแล้วทั้ง 2 รุ่น ผมรู้สึกว่า nmax ถือเป็นรถที่ให้การ control ได้ดีเยี่ยมในเบอร์ต้นๆของกลุ่มพรีเมียม AT 150cc แต่มันจะมีข้อสังเกตอยู่ก็คือเรื่องของระยะยุบของโช้คครับ มันดูจะสั้นไปหน่อย และผมได้เคยคอมเมนต์ไปครับว่าถ้าเกิดเราเจอพวกลูกระนาดเนินหลังเต่าต่างๆ จะต้องเบรกชะลอความเร็วให้มากครับ แล้วค่อยๆหย่อนไม่งั้นโช้คอาจจะยันกระแทกได้ พอได้มาลองขี่ตัว Madison 150 ผมรู้สึกเลยครับว่าเฮ้ยมันทำได้ดีกว่าที่คิดในเรื่องของการ control ด้านโช้คหลังครับ เดิมๆ setting จากโรงงานผมถือว่ามันหนึบแล้วก็ firm ดีประมาณหนึ่งเลย ส่วนตัวผมคิดว่ามันทำได้ดีกว่าตัว nmax อีกในส่วนของด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าผมว่าทำได้ดีพอๆกัน แต่จุดที่ได้เปรียบก็คือเรื่องของระยะยุบตัวที่มันมีระยะเคลื่อนตัวมากกว่าตัว nmax จากที่ผมได้ลองขี่ผมจ้ำแบบพวกเนินสะพานเนี่ยไม่หย่อนเลย ก็ยังพบว่ามันมีการ control ที่ดีอยู่ครับ ในส่วนของการพลิกรถพลิกเลี้ยวอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดีไล่ๆกับตัว nmax แต่จุดที่ผมสังเกตอีกนิดนึงของ Madison 150 ก็คือเวลาที่ขี่ความเร็วสูงๆ ผมกลับพบว่าด้านหน้ามันดูจะเบาโหวงไปสักหน่อยครับ ต่อกันที่ระบบเบรก Madison 150 ให้จานดิสมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าครับเป็นจานเดี่ยวขนาด 250 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 3 pot ด้านหลังเป็นจานเดี่ยว 220 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot มาพร้อมระบบ CBS กระจายแรงเบรก ในส่วนตัว nmax ระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าหลังเช่นเดียวกันครับ ด้านหน้าเนี่ยทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ลูกสูบเดียว และด้านหลังก็เป็นสูบเดียวเช่นเดียวกัน โดยจะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS แม้ว่าตัวขนาดจานเบรกทาง Yamaha จะไม่ได้ระบุไซส์มาครับ แต่จากที่ผมดูแล้วสเปคอันนี้ผมให้ Madison 150 ชนะไป แม้จะไม่มี ABS มาก็ตาม เนื่องจากเวลาการขี่จริงพละกำลังของตัวรถ nmax ที่ค่อนข้างมากครับสำหรับระบบเบรกที่ให้มาผมดูว่าอาจจะน้อยไปสักนิดนึง แต่ Madison 150 พละกำลังในการหยุดรถถือว่าเพียงพอเลยเพียงแต่การไล่น้ำหนักตัวปั๊มบนอาจจะดูแข็งไปสักนิดหนึ่งเพียงเท่านั้น ต่อกันที่ตัวชุดล้อ Malaguti Madison 150 ใช้ล้อขอบ 14 นิ้วทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ทางด้านหน้าครับสวมยางไซส์ 100/80 ขอบ 14 ด้านหลัง 120/70 ขอบ 14 ขณะที่ nmax จะเป็นล้ออลลอยขอบ 13 นิ้วทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลัง โดยด้านหน้าจะสวมยางไซส์ 110/70 ขอบ 13 แล้วก็ด้านหลัง 130/70 ขอบ 13 จุดนี้เราก็จะเห็นได้อยู่นะครับว่า nmax มีไซส์ล้อที่เล็กกว่า 1 นิ้ว แต่มีขนาดของตัวยางที่ใหญ่กว่าอยู่ 1 เบอร์ สำหรับมิติตัวรถเรามาเริ่มที่ Madison 150 กันก่อน ความยาวคูณกว้างคูณสูงของมันจะอยู่ที่ 1,957 มิลลิเมตรคูณ 760 มิลลิเมตรคูณด้วย 1,150 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับ nmax ครับ ก็จะดูพบว่ามันใหญ่กว่า nmax ทุกมิติเลย เพราะ nmax จะมีความยาวอยู่ที่ 1,935 มิลลิเมตรคูณด้วยความกว้าง 740 มิลลิเมตรและคูณด้วยความสูง 1,160 มิลลิเมตรแต่เรียนตามตรงครับ เมื่อผมเห็นคันจริงด้วยตาผมรู้สึกว่ามิติตัวรถมันก็ไม่ได้ใหญ่กว่า nmax สักเท่าไหร่นัก ด้านของชุดเฟรมทั้ง 2 คันก็จะเป็นเฟรมเหล็กทั้งคู่ครับ โดย nmax เขาจะมีชื่อเรียกเฟรมของเขาว่า Backbone ในส่วนองศาแผงคอแล้วก็ระยะ trail Madison 150 จะอยู่ที่ 26 องศากับระยะ trail 92.5 มิลลิเมตร nmax 155 มุมองศาแผงคอจะมากกว่าอยู่นิดนึงครับ ก็คือ 26.5 องศา แล้วก็ระยะ trail จะมากกว่าครับ ขยับขึ้นมาที่ 100 มิลลิเมตร เมื่อดูจากตัวเลขตรงนี้จะพบว่า nmax 155 จะมีความมั่นคงเวลาขี่ที่ความเร็วสูงมากกว่า ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าตรงกับที่ความรู้สึกผมเคยขี่มา แต่การพลิกรถทั้ง 2 คันนี้ส่วนตัวผมให้มองว่ามันดีทั้งคู่เลยครับ แม้ว่าตามสเปคแล้ว Madison จะดูมีความคล่องตัวที่มากกว่าอยู่หน่อย ต่อมาที่ระยะฐานล้อตัว Malaguti Madison 150 จะมีระยะอยู่ที่ 1,350 มิลลิเมตรฝั่ง nmax Wheelbase สั้นกว่าอยู่ 10 มิลลิเมตรอยู่ที่ 1,340 มิลลิเมตรซึ่งตัวเลขนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่มันสอดคล้องกันครับว่า nmax ทำไมมันถึงพลิกรถได้คล่องแคล่วไม่แพ้กัน ต่อกันที่ความสูงใต้ท้องรถหรือ ground clearance Madison 150 ชนะไปเต็มๆเลยครับ เพราะมีระยะอยู่ที่ 145 มิลลิเมตรส่วน nmax 155 มีเพียง 125 มิลลิเมตรเท่านั้น ดังนั้นตัวเลขนี้มันจึงสอดคล้องกับตามที่ผมได้บอกไปว่าระยะยุบของโช้ค nmax จะดูน้อยกว่า ขยับต่อมาในเรื่องของน้ำหนักตัว Malaguti Madison 150 ตามสเปคมันจะหนักกว่าอยู่ถึง 11 กิโลกรัมเลยครับ จะอยู่ที่ 142 กิโลกรัม ด้านของ nmax จะอยู่ที่ 131 กิโลกรัม จุดต่อมาความจุถังน้ำมันครับ Madison 150 ถือว่าเป็นรถที่มีความจุถังน้ำมันมากทีเดียวครับ อยู่ที่ 10 ลิตร ขณะที่ nmax จะอยู่เพียง 7.1 ลิตรเท่านั้น ปิดท้ายกันที่ฟีเจอร์ไฮไลท์ต่างๆ Madison 150 เขาจะมากับระบบกุญแจแบบรีโมทที่มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมย ยังไม่ใช่กุญแจแบบ keyless นะครับ และข้อเสียที่ผมพบเจอเลยก็คือมันชอบขี้ร้อง ดูจะ sensitive ไปสักหน่อย ส่วนชุดจอมาตรวัดครับ ก็เป็นจอแบบ Full Digital LCD ระบบไฟส่องสว่างก็แน่นอนว่าเป็นแบบ Full LED รอบคัน และให้พอร์ตชาร์จไฟแบบ USB ระบบเบรกยังคงเป็นแบบ CBS กระจายแรงเบรกอยู่ ด้าน nmax ครับ ระบบกุญแจเขาให้มาเป็นแบบ keyless มีระบบ Start Stop System ชุดหน้าจอก็เป็นแบบ Full Digital LCD ระบบส่องสว่างรอบคันก็เป็นแบบ Full LED แต่ทว่าในส่วนของไฟเลี้ยวมันยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่ และในรุ่นท็อปเขาจะมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Y Connect มีระบบช่วยด้านความปลอดภัยอย่าง ABS แล้วก็ Traction Control ด้านราคาค่าตัวครับ แบบแนะนำ Madison 150 จะอยู่เพียง 79,800 บาทเท่านั้น ฝั่งของ nmax 155 Connected จะขยับขึ้นมาสูงถึง 94,400 บาทเลยทีเดียว แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับรถ 2 คันนี้ คันไหนโดนใจมากกว่ากันสำหรับผมแล้วหน้าตาผมให้ในส่วนของ Malaguti เลย ด้าน performance ถ้าความแรงอันนี้ต้องเป็น nmax แน่นอน ส่วนการ control นั้นผมว่าไล่ๆกันครับ แต่ Malaguti ดูจะทำได้ดีกว่าอยู่หน่อย ถ้าได้ setup ในส่วนของน้ำมันโช้คหน้าเพิ่มอีกสักนิด ผมว่าน่าจะ perfect เลยทีเดียว และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย อย่าลืมกดติดตามที่ facebook.com/motorival ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลก็ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้ว เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX